Op Art ศิลปะลวงตา Op Art หรือ Optical Art คือศิลปะลวงตา ซึ่งเป็นศิลปะแนวใหม่โดยวิกเตอร์ วาซาเรลลี ชาวฝรั่งเศสเป็นผู้คิดค้นขึ้น ภาพนี้เป็นภาพแรกของเขาค่ะ ลักษณะของภาพจะมีการลวงตาให้มีความรู้สึกว่าวูบวาบหรือเคลื่อนไหว ซึ่งภาพส่วนใหญ่จะเป็นรูปเรขาคณิตซึ่งจัดเป็นภาพนามธรรม ขั้นตอนการทำ Op Art